สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ วันนี้ DCA อีกวันหนึ่ง โอเค อ๋อ ตกใจหมดเลย อ๋อ นึกว่า นึกว่าอันนี้คือ Ethereum Ethereum สามสิบสี่ บาท What the fuck โอเค ไหนดูซิดูซิ วันที่สอง หกหมื่นสอง โอเค ราคาตก เย่ ได้ของเซลล์ ได้ของถูก ได้เฉลี่ยในราคาถูกลงเยอะกว่า ตอนซื้อราคาแพง ใช่ไหม อืม ก็ขาดทุนเยอะขึ้น เพราะว่าราคามันตกเนาะ แต่ทุกครั้งที่มันขึ้นหรือลงในราคาแบบถูกๆอย่างเงี้ย ตอนที่ DCA แล้วก็สะสมของเซลล์แบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันขาดทุนก็ตามเนาะ สามสิบสอง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้น้อย แต่ล่ำซ้ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมเชื่อว่าคนเกินครึ่งอ่ะ หลายคนเขาถอนตัวไปแล้ว cut loss ก็ยอมเสีย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความแตกต่าง ถ้าสมมติยังถืออยู่เนี่ย DCA ก็ชนะเยอะกว่า เยอะขึ้น ตอนนี้ห่างกัน หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันก็จะขาดทุนน้อยกว่า ยังไงขาดทุนก็ตามเนี่ย มันก็ขาดทุนน้อยกว่าล่ำซ้ำนะครับ ผมมันเป็น DCA Challenge ถ้าปกติผมจะ cut loss แต่ผมก็จะถือไปต่อไปเรื่อยๆเนาะ จะ DCA ไปเรื่อยๆ ในราคาที่ถูกลงมา ผม ผมว่ามันก็มองเป็นข้อดี ก็ได้สะสม DCA ที่ในราคาที่ถูกลง ไหนลองดูตอนนี้ราคาเฉลี่ยมัน เก้าหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม ถ้าผมลบอันเนี้ย ถึงเมื่อวานมันคือ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ของวันนี้ก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ก็ถูกลงเรื่อยๆ ก็ดีเนาะ ข้อดีนะ ถ้าเมื่อสองวันที่แล้วยัง เก้าหมื่นสองพัน อยู่เลย สองวันนี้ก็ทำให้ค่าเฉลี่ยลดลงมา ดูกราฟก็เป็นอย่างนี้เนาะ ไอ้เส้นสีแดงก็จะลงมาเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ผมซื้อในต่ำกว่าเส้นสีแดงอะ DCA ในช่วงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เส้นสีแดงก็ตกมาตกมาตกตกลงเรื่อยๆ ตอนที่ฟื้นมันก็น่าจะฟื้นเร็วกว่า ฟื้นง่ายกว่า ทั้งๆที่ถ้าล่ำซ้ำมันต้องฟื้นต้องให้เกินจุดเริ่มต้น หนึ่งแสน ก็ สามพันสี่ร้อย บาท ซึ่งมันสูงกว่าเส้นสีแดงเนาะ โอเค นั้นวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ก็ได้ DCA ในราคาถูกลงมาอีกวันหนึ่ง ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ลูน่า สองจุดศูนย์ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อก็เดี๋ยวจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้วันหยุด พรุ่งนี้วันศุกร์วันที่สามเดือนหกวันหยุดเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ